กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
สนามต่อไป next station <laughs> คอยดูดีๆสนามนี้ก็จะพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกันนะครับ ว่าเนี่ยทิศทางการต่อสู้ทางด้านการเมืองมันยังไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณดูนะ ถ้าคุณ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาพร้อมกับผมไม่ว่าจะเป็นปี53 52 53ปี57นะหรือแม้กระทั่งปี62เนี่ยที่มีการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่าเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ หรือใครเถียง มาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าพรรคใหม่จะเพิ่งงอกมาพรรคใหม่จะเพิ่งเกิดมาแต่สู้ฐานเสียงสู้รากฐานคะแนนเสียงของเพื่อไทยไม่ได้เลย ต่อให้คุณมาแบบวิชาเหนือเมฆ นะมาแบบเปิดตำรากันมาแบบเอากันมางัดมานะหมดหน้าตักไม่ว่าวิชามงวิชามารก็ไม่สามารถ นะ ชนะคุณทักษิณได้ถูกไหม วันนี้นะสิ่งหนึ่ง ที่ตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างที่ประชาชน ควรที่จะตระหนักไว้แล้วนะ ว่าทำไม นะบนสนามการเลือกตั้ง ในส่วนของระดับประเทศ ของพรรคเพื่อไทยยังคงครองชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งได้เราต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเพราะทำไม ใครรู้ไหมว่าเพราะทำไม นะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนตีความหมายยังไงแต่หนึ่งนัยยะแล้วคือจุดยืน จุดยืนเพราะคุณทักษิณสังเกตนะ ต่อให้โดนไล่ออกจากนอกประเทศต่อให้ทำปู้ยี่ปู้ยำอะไรกับเขาเองเนี่ยกับคุณทักษิณเองเนี่ย ถามกันจริงๆคุณเคยเห็นคุณทักษิณด่ากลับไปไหม ด่ากลับไอ้พวกจังไรที่มาเนี่ยขับไล่เขาออกมายัดคดีมาทำโน่นทำนี่นะมาใส่ความใส่ร้ายตัวเขาเขาเคยตอบโต้ไหม ผมเห็นว่าก้มหน้าก้มตาทำงาน ใครว่าใครด่าไม่เป็นไรก้มหน้าก้มตารับถูกผิดเดี๋ยวประชาชนจะรู้เองเอาเข้าถึงในส่วนตรงนั้นพูดกันง่ายๆคือคุณทักษิณไม่ลงมาเล่นด้วย ไม่ลงมากัดด้วยกับไอ้พวกนี้คนละราคาคนละเบอร์ ถูกไหม คุณทักษิณก็มองว่าคนละชั้นกันเพราะฉะนั้นคุณจะใส่ความด้วยอำนาจที่มันเป็นอำนาจแบบไม่สุจริต เอากฎหมายเข้ามานะซึ่งกฎหมายไม่ได้อยู่บนบทบัญญัติความเป็นธรรม หรือพูดง่ายๆคือความเป็นธรรมมันไม่มีว่างั้นเถอะ กฎหมายมันก็คือกฎหมู่ว่างั้นเถอะเอามาบังคับใช้กับตน สุดท้ายคุณทักษิณก็ไม่ได้ยอมจำนนนึกภาพออกไหม เพราะมันจะยอมจำนนยังไงอ่ะยอมจำนนต่อกฎหมาย อันนั้นอ่ะใช่แต่ไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสังคมไทยนะคนที่พยายามปรักปรำเนี่ยพยายามยัดข้อหาต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อน ก่อนที่จะให้เขามาอยู่ในกระบวนการกฎหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือให้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อน วันนี้เนี่ยความเป็นธรรมมันไม่มีแต่คนที่มีเอกลักษณ์ความเป็นผู้นำคุณเห็นไหมเขาไม่ลงมากัดอ่ะเขาไม่ตอบโต้อ่ะเขาไม่มาด่าแล้วก็ไม่มาสาเสียว่ากูต้องวันนี้กูต้องเอาทหารให้ตายทั้งกรมอ่ะ นะวันนี้กูต้องเอาทหารให้ตายทั้งกองทัพอ่ะเขาไม่ได้มาเคียดแค้นขนาดนั้นแต่เขาวางเฉย อันนี้แหละคนสู้เป็น คนสู้กับพวกอะไรอยุติธรรมเป็นคนเดินเกมหมากไอ้คนเดินหมากเป็นเนี่ยมันต้องอย่างนี้ ถูกไหมครับ แต่วันนี้ สิ่งที่เขาได้จากประชาชนได้ใจจากประชาชนก็เพราะว่าเนี่ยการเดินหมากเป็นการวางตัวเป็น นะการวางทิศทางยุทธศาสตร์ของตัวเขาเองนะไม่ใช่พรรคนะหลังจากที่โดน ขับไล่มาแล้วเนี่ยให้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยทิศทางตัวเขาเนี่ยเขาก็เดินเป็น เขาครองใจครองกระแสประชาชนได้ยาวนานถึง14ปีคุณคิดว่ามันเทพขนาดไหนคุณคิดว่าใครทำได้มั่ง แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชากลัวที่สุด แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ทหารกลัวที่สุด ไม่กลัวคนประเภทไหนล่ะกลัวคนประเภทนี้เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา14ปีที่ผ่านมาประยุทธ์จันทร์โอชารวมทั้งพวกเผด็จการไม่เคยจะก้าวข้ามผ่านทักษิณชินวัตรได้สักปีหนึ่งจริงไม่จริงนี่ผมพูดด้วยขับรถด้วยก็อาจจะขลุกขลักหน่อยเพราะฉะนั้นท่านดูพินิจพิเคราะห์ดูไม่ใช่เฉพาะนะ ไม่ใช่เฉพาะผลงานของทักษิณชินวัตรเองที่ทำให้เพื่อไทยอยู่รอดปลอดภัยได้จนถึงปัจจุบันนี้ครองระดับความนิยมเสียงประชาชนข้างมากได้ถึงปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะผลงานของทักษิณชินวัตร แต่เป็นเพราะองค์รวมนะบุคลิกนิสัย นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบมาเป็นตัวเขาผมถามว่าจะมีมนุษย์หน้าไหนทำได้เหมือนกับคุณทักษิณมั่งไหมอ่ะผมถาม ตัวไม่อยู่ประเทศไทยแล้วนะ ตัวอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเหยียบมาในประเทศไทยเสียด้วยซ้ำยังสร้างกระแสได้ยาวนานถึง14ปีคุณคิดว่าใครทำได้แบบนี้มั่งไหม เอาใครสร้างเอาง่ายๆเถอะ คุณนะแค่ห่างหายไปจากหน้าจอแค่เดือนเดียวคุณก็โดนโลกลืมแล้ว ถูกไหม แค่คุณไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในหน้าจอทีวีในโลกโซเชียลอย่าว่า2ปี3ปี1ปีเลยเอาแค่เดือนเดียวคุณก็โดนโลกลืมนะแต่นี่คุณทักษิณไม่อยู่ถึง14ปี แล้วยังมีฐานเสียงแน่นขนาดนี้แล้วคุณคิดว่าใครทำได้บ้างไหม วันนี้ ถือว่าแต่ผมบอกว่าผมมายกยอพอปั้นก็ได้อะ ก็มันเป็นความจริงอะก็ผมพูดความจริงอะ ถูกไหมรู้สึกยังไงผมในฐานะประชาชนผมก็พูดไปอย่างนั้น ผมรู้สึกอย่างเงี้ยวันเนี้ยถามว่าผมผิดไหมผมก็ไม่ผิด แต่ผมรู้สึกจริงๆแล้วผมเอาความจริงมาพูดแล้วมันผิดไหมเล่า ใครทำได้แบบเขาบ้างไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ คุณดูสิวันนี้เนี่ยคนที่เข้ามาบริหารประเทศดูโควิดเนี่ยนะ ไข้หวัดกระจอกแล้วเป็นไงล่ะความสามารถมีเท่านั้น ปัจจุบันเนี่ย นะเกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ขึ้นมาชิบหายวายป่วงหมดแล้วนี่ติดเชื้อไปเกือบ700คนเข้าไปแล้ว แล้วนี่แหละคุณ ความที่เอาคนไม่เป็นโลเป็นพายอีเละอีเขลมาบริหารประเทศเนี่ยมันก็ชิบหายอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย หาคนเก่งมันหายาก เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกๆสิ่งทุกอย่างบอกแล้วนะนี่คือคำตอบของประชาชนแล้วนะผมไม่ต้องพูดต่อนะว่าเหตุผลอะไรเพื่อไทยยังถึงครองใจประชาชนจนถึงปัจจุบัน ครองใจ คะแนนเสียงครองใจประชาชนนะเป็นที่รักใคร่ของประชาชนยังไงก็เลือกให้เงินมีคนให้เงินไม่เลือกมาเลือกเพื่อไทยเพราะอะไร ฟังใครฟังไม่ทันนี่ย้อนไปเลยนะ เพราะฉะนั้นกับการที่โดนกระแสมาที่ผ่านมาที่เพื่อไทยโดนมาโดยตลอดว่าสู้ไปกราบไปสู้ไปกราบไป อะไรพวกเนี้ยนะฮะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่ากระแสมันก็มากันในลักษณะแบบนั้นแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ขอย้ำเตือนกันอีกทีว่าประชาชนเขาศรัทธาในตัวของทางพรรคในตัวของพันตำรวจโททักษิณมากกว่าตัวบุคคลหรือตัวคนที่ไปลงสมัคร ปฏิเสธไม่ได้นะครับวันนี้นะ ประชาชนบางคนไม่ได้เลือกที่ตัวแทนเสียด้วยซ้ำแต่เขาเลือกที่ ความเป็นทักษิณชินวัตรความเป็นเสื้อแดงความเป็นเพื่อไทยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะถ้าใครปฏิเสธจากตรงที่ผมพูดไปเนี่ยคือโกหกแล้วคือโกหกแล้ว วันนี้ถ้าจะเอาตอแหลมาพูดอย่ามาพูดกับผม นะเอาความจริงมาพูดกับผมวันนี้ประชาชนที่เลือกเนี่ยเขาเลือกคุณทักษิณเขาเลือกความเป็นเสื้อแดงเขาเลือกที่เป็นตัวตนของคุณทักษิณเขาเลือกพรรคไม่ได้เลือกเนี่ยตัวผู้สมัคร ถ้าเลือกตัวผู้สมัครนะเชียงใหม่นายกอบจพี่บุญเลิศก็น่าจะชนะไปแล้ว ถูกไหมหรือหลายๆเขตก็อาจจะชนะไปแล้วแต่วันนี้ทำไมไม่ชนะอ่ะทำไมอ่ะ ก็เพราะเขาเลือกพันตำรวจโททักษิณชินวัตร แล้วคุณว่าไหมเอาจริงๆ ถ้าเอาความจริงมาพูดวันนี้เอาถูกไหม เพราะฉะนั้น นะชัยชนะที่ถล่มทลายวันนี้สำหรับการเลือกตั้ง อบจ.เป็นคำตอบที่โอ้โหคุณเอ๋ยเป็นคำตอบที่ เขาเรียกว่าน่ากลัวสำหรับพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างยิ่งเพราะตอนนี้ในยะการเลือกตั้งอบจ.เนี่ยนะ ประชารัฐเนี่ยคะแนนความนิยมต่อให้รวมกับนะภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้ ความนิยมของประชารัฐต้องบอกได้เลยว่าตกวบวบวบเลย ไม่ได้ชนะเพื่อไทยเลย ภูมิใจไทยก็ไม่ได้ชนะเพื่อไทยเลย ประชาธิปัตย์ยิ่งแล้วใหญ่ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าสมัยหน้า ถ้าเพื่อไทยไม่ได้แตกแบงค์ย่อยเป็นไทยรักษาชาติหรือพรรคไหน คุณคอยดู ว่ารัฐบาลสมัยหน้าจะเป็นใคร เอาพูดกันง่ายๆคงไม่ต้องคิดมากว่าเป็นใคร ต่อไปจากนี้แค่ว่าประชารัฐแสดงผลงานยังไงเข้าท่าไม่เข้าท่าภูมิใจไทยแสดงผลงานยังไงเข้าท่าไม่เข้าท่า ถ้าต่อจากนี้กระแสของ นะพรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งพลังประชารัฐเนี่ยตกลงสมัยหน้าคุณ พลิก มีพลิกแล้วแน่นอนแล้วครับนะเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลัวที่สุด กลัวถึงขนาดไม่กล้ายุบสภา กลัวถึงขนาดไม่กล้าลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนี้เพราะคะแนนของตัวเองความนิยมของตัวเองยังต่ำอยู่ ขืนถ้าลงตอนนี้ขืนถ้ายุบสภาตอนนี้เลือกตั้งก็ไม่ได้เขาอีกแล้วและเขาก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกอีกแล้วเขาเลยไม่อยากลงเพราะฉะนั้นมีหลายๆคำถามก็บอกว่าทำไมไล่ประยุทธ์แล้วไม่ยอมจะไปสาดก็แล้วตบก็แล้วเบิร์ดกระบาลก็แล้วทำไมพลเอกประยุทธ์ยังไม่ลงจากเก้าอี้นายกก็เหตุผลนี้แหละลงได้ยังไงล่ะเพราะถ้าลงถ้าเลือกอีกครั้งเขาไม่ได้แล้ว ถูกไหมเขาไม่ได้เป็นนายกอีกแล้วเพราะเขารู้ว่ากระแสเพื่อไทยเนี่ยลึกๆเนี่ยรากมันอย่างลึกเหลือเกินสำหรับความศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศเลือกยังไงก็ได้เพื่อไทยไง ชัดเจนไหมเขาถึงไม่สามารถก้าวข้ามพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้แม้แต่วินาทีเดียววันนี้นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงต้องกินยาพาราก่อนนอน ทุกๆวันทุกๆคืนเพราะอะไรมันมีเหตุผลเดียวครับกลัวกลัวจะหลุดเก้าอี้กลัวใครจะมาแย่งกลัวจะหล่นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันนี้สีหน้าเนี่ยเหมือนวัวสันหลังหวะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเฉพาะหลังจากผลคะแนนของเลือกตั้งอบจ.ออกมาแล้วเพื่อไทยนำโด่ขนาดนี้ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ต่อให้เอาปืนใหญ่มาจี้หัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ยอมลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะลงแล้วเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยนะต้องเข้ามาเป็นรัฐบาลอย่างแน่นอนมันชัดเจนอยู่แล้ว ถูกไหม คุณกล้าเหรอถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเป็นประยุทธ์เนี่ยคุณกล้าลง จากตำแหน่งลงจากเก้าอี้แบบนิ่งนอนใจได้เหรอวันนี้จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเห็นผลการเลือกตั้งเมื่อวานคุณกล้าลงไหมคุณกล้าลงไหมเล่า เป็นผมผมไม่กล้าลงหรอกเพราะว่าลงแล้วไม่มีโอกาสได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป <laughs> กลัวไม่กลัวได้ไงอ่ะนะก็ทักษิณเนี่ย นะ คะแนนความศรัทธาประชาชนมันเหนียวแน่นขนาดนี้ท่านลงไปก็ชวดสิว่าเผด็จการเดี๋ยวก็ต้องมีการรัฐประหารอีกรอบหนึ่งยึดอำนาจมายึดอำนาจก็มีคนเหนื่อยอีกนะสุดท้ายเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ลงแบบไม่สวย <laughs> วันนี้เราในฝั่งประชาธิปไตยควรที่จะกระหยิ่มยิ้มย่องได้แล้วนะว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลัวที่สุดคือทักษิณชินวัตรและกลัวที่สุดก็คือกลัวว่าฝั่งทักษิณชินวัตรหรือเพื่อไทยจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งหรือนะในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยจะกำชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งเลยกลัวเพราะสมัยที่แล้วที่นั่งของตัวเองในฝั่งพลังประชารัฐที่นั่งก็ได้น้อยกว่าเพื่อไทยอย่างเห็นได้ชัด อย่างเห็นได้ทิ้งห่างกันตั้ง30กว่าที่นั่งคุณคิดดูแล้วจะไม่เขากลัวได้ยังไง นะกว่าจะซื้อพรรคโน้นมากว่าจะซื้อพรรคนี้มาร่วมกันนะลงขันให้ตัวเองมีที่นั่งมากกว่าเพื่อไทยได้เนี่ยก็เล่นเอาหืดขึ้นคอต้องประเคนให้ทั้ง รัฐมนตรีกระทรวงเด่นๆให้ทั้งรองนายกรัฐมนตรีให้เขานั่งกันสุขสบายคุณดูสิครับกว่าจะตั้งเป็นเขาเรียกว่าอะไรรัฐบาลผสมเนี่ยขนาดนี้เนี่ยคุณดูสิครับ มันยากนะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ก็เลยกลัวไปหมดอะผวาไปหมดอะใครนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินไปนะพบเจอใครหน้าคล้ายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็หลอนแล้วกลัว อย่ามาใกล้กู อะไรประมาณนั้น